สวัสดีครับคุณผู้ชมก็จะมา พบกับช่อง yuttanatoki Channel อีกทีนึงนะครับ วันนี้ผมก็จะมีเครื่องเล่น โฟร์เค นะครับ อีกรุ่นหนึ่งมาแนะนำกันนะครับ สภาวะการที่ปัจจุบันก็เครื่อง โฟร์เค ก็ในเมืองไทยก็หายากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็มีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ครั้งที่แล้วผมก็รีวิวตัว GIEC G สามพัน นะครับ ซึ่งเป็นเครื่อง Blu-ray วันนี้ก็จะมารีวิวตัวเครื่อง โฟร์เค ของ GIEC เหมือนกันนะครับ แต่รุ่นเป็น G รุ่น ห้าสามศูนย์ศูนย์ นะครับ ดูจากรูปลักษณ์ภายนอกก่อนนะครับกล่องนะครับ มีตัวภาษาจีนอยู่เป็นเครื่องจากจีนนะครับ อ่า ด้านข้าง ก็จะมีโลโก้ต่างๆนะครับ โลโก้ โฟร์เค โลโก้ Blu-ray นะครับก็มีโลโก้ สาม ดี อยู่นะครับแล้วก็จะมาแกะดูด้านในกันนะครับ ด้านในนะครับอ่าจะเห็นรีโมทนะครับ จะมีรีโมทหนึ่งตัวนะครับ ตัวแรกที่จะให้ดูครับก็จะเป็น รีโมทคอนโทรลนะครับ ดูใกล้กันก่อนนะครับ ก็จะมีปุ่มต่างๆนะครับ จริงๆที่ตัวปุ่มนี้ครับจะเป็นภาษาจีนนะครับ แล้วก็มีตัวที่เป็นภาษาอังกฤษ ประกบอยู่ด้านบนนะครับ ที่ตัวตัวที่ตัวตัวเครื่องรีโมทนะครับ แต่ที่ปุ่มจะเป็นภาษาจีนนะครับ อ่า ก็มีปุ่มต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวก Info คือบอกสถานะของเครื่อง ปุ่ม Search ปุ่ม Disk Menu ปุ่ม Home ปุ่ม Setup นะครับ ปุ่ม Option ปุ่ม Return นะครับ มีตัวเลขนะครับ มี Zoom มี พี ไอ พี มี เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ก็ตามมาตรฐานหลักของเครื่องเล่น โฟร์เค Blu-ray นะครับ อ่านั่นก็เป็นฟังก์ชันการเล่นต่างๆนะครับ มีการเล่นซ้ำนะครับ อ่า ด้านในเปิดมา อ่าไม่มีฐานครับ ต้องหาฐานมาใส่เองนะครับ ฐานที่ใช้ก็จะเป็นไซส์ สาม เอ นะครับ จะมีรูป ของแบตอยู่ด้านในเครื่องนะครับ ใส่ถูกทางนะครับ ของที่ให้มาครับก็จะมีที่มาในกล่องนะก็จะมีสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ให้หนึ่งเส้นนะครับ มี ยี่ห้อ GIEC อยู่ด้านในนะครับอ่า อีกชุดหนึ่ง ชุดหนึ่งนี่ก็คือคู่มือนะครับ มือการใช้งานนะครับ ก็จะเป็นมีภาษาจีนแล้วก็ภาษาอังกฤษอยู่นะครับ มีโลโก้ของ โฟร์เค Ultra เอช ดี นะครับ หน้าแรกก็จะเป็นโอ้ภาษาจีนเลยนะครับ แต่ว่าเป็นคนละครึ่งนะครับ ครึ่งแรกก็จะเป็นภาษาจีนทั้งหมดนะครับ อ่า ส่วนครึ่งหลังก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ อืมภาษาอังกฤษนะครับ มาดูที่ตัวเครื่องนะครับ ด้านหน้าเครื่องนะครับ จะมี ยี่ห้อครับ GIEC นะครับแม่บอกว่ามีตรงถาดช่องนี้เป็นช่องใส่แผ่นนะครับ เป็นมีโลโก้ของ Ultra เอช ดี Blu-ray นะครับ ก็คือแผ่น โฟร์ เค นั่นแหละครับ แล้วก็ Blu-ray Disc ดี วี ดี Player นะครับ และมีโลโก้ของ ดี ที เอส มีโลโก้ สาม ดี โฟร์ เค เอช ดี เอ็ม ไอ Dolby Audio Dolby Vision นะครับ อ่าตรงนี้จะเป็นจอ display แสดงสถานะของการทำงานเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ ตรงนี้เป็นช่องต่อ ยู เอส บี นะครับ ที่มีปุ่มนะครับ ตรงนี้ปุ่มแรกจะเป็นปุ่ม eject นะครับ คือเปิดถาดเข้าออก ปุ่ม play ปุ่ม pause แล้วก็ปุ่ม power on นะครับ มีโลโก้ Blu-ray อยู่นะครับ ด้านข้างนะครับ มีน็อตหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มีตัวหนังสือภาษาจีนอยู่นะครับน่าจะเป็นใบรับประกันอะไรบางอย่างของเขานะครับ ด้านหลังนะครับ ปลั๊กไฟนะครับ เป็นหัวปลั๊กแบบ เสียบทั่วไปนะครับแต่บ้านเราได้นะครับ แล้วก็บอกสถานะของไฟอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบถึงสองร้อยสี่สิบ โวลต์ ห้าสิบถึงหกสิบ เฮิรตซ์นะครับ มีช่องต่อแลนให้นะครับ แล้วก็มีช่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ไว้ สอง ช่อง ช่องแรกนะครับ บอกว่าเป็นช่องวิดีโอ audio นะครับ ช่องที่ สอง เป็น Audio Only นะครับ แล้วก็มีช่องต่อ ยู เอส บี เวอร์ชัน สามจุดศูนย์ นะครับคนนี้ก็จะรองรับที่เป็นฮาร์ดดิสก์ได้ได้นะครับ ช่องต่อ ด้านหลังอีกชุดหนึ่งก็ครับตัวบนสีดำนะครับ ช่องต่อ อาร์ ซี เอ เป็นที่เขียนว่า coaxial นะครับ เป็นช่องช่องต่อดิจิตอล coaxial ด้านล่างจะเป็น ช่องต่อ optical นะครับ แล้วก็มีช่อง audio ซ้ายขวาเป็นอนาล็อกนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นโลโก้ตรงนี้เขียนว่า นะครับเป็นโลโก้ของ ดี วี ดี บอกว่าเป็นโซน หก นะครับคือเป็นโซนของจีนครับ Blu-ray เป็นโซน C นะครับอ่า มีจาว่านะครับอืม อ่านี่ก็คือรูปลักษณ์ภายนอกของตัว GIEC นะครับ จี ห้าสามศูนย์ศูนย์ นะครับ สำหรับวิธีการต่อนะครับ ผมใช้สาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ต่อที่ช่องนะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ ตัว ตัวนี้นะครับที่เป็นวิดีโอ audio นะครับคู่นะครับ ผมไม่ได้ต่อแบบแยกนะครับ โดยสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ตัวนี้ก็จะต่อผ่านไปที่ receiver receiver ตัวของผมนะครับ แล้วเอาจาก receiver ไปที่ทีวีนะครับ ก็เป็นการต่อพื้นฐานทั่วๆไปครับ อ่าส่วนปลั๊กไฟนะครับ ก็จะเสียบปลั๊กนะครับ อ่าหลังจากเสียบ สายเรียบร้อยนะครับ เสียบปลั๊กไฟแล้วนะครับ จะมีไฟแดงขึ้นหน้าเครื่องนะครับ กดที่ปุ่ม power on นะครับ อ่าเล่น hello นะครับ อ่าหน้าจอ อ่าจะเป็น หน้าจอเมนูหน้าจอนะครับ เมื่อตอนเปิดเครื่องนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูวิธีการ setup นะครับ เมนูของตัวเครื่องนะครับก็จะมี Disk นะครับ แล้วก็มี File Manager นะครับ คือจัดการไฟล์นะครับ แล้วก็มี Setting นะครับ ในรีโมทครับ กดสไลด์ด้านข้างมาที่ Setting นะครับ กดโอเคนะครับ จะขึ้นเมนูของตัวเครื่องขึ้นมานะครับ มีหน้าตาแบบนี้ครับ ถ้ากดลงมาก็จะเจอตัวแรกคือคือ System นะครับ System ก็บอก Screen Saver On ก็คือ on Screen Saver ปกตินะครับ Disc Auto Playback นะครับ ไปที่ on เขา on ไว้อยู่แล้ว ซี ซี ก็คือการทำงานประสานระหว่างตัวของอ่า ตัวเครื่องนี้กับตัว จอทีวีการทำงานก็คือคล้ายๆกับพวกระบบเวลาลิงก์นะครับผมได้อธิบายไปแล้วครับ จะ on จะ off ก็ได้แล้วแต่ครับอันนี้ไม่ถ้าตั้งจากโรงงานก็คือเขา off เอาไว้นะครับ ผมก็ไม่ได้ทำอะไรเพราะผมไม่ได้ใช้งานนะครับ Disk Auto Upgrade นะครับ ก็เป็นการอัปเกรดผ่าน Disk นะครับ ก็ ไม่ได้ใช้งานเหมือนกันนะครับ Load Default Load Default นี่ต้องระวังนิดนึงครับ เป็นค่าเดิมจากโรงงานเลยนะครับ เวลาสมมติว่าเราปรับแต่งอะไรไม่ได้ เราสามารถเข้ามาโหลด Default แต่ว่าพอโหลด Default เสร็จปุ๊บนี่ มันจะกลายภาษาจีนทั้งหมดครับ ภาษาอังกฤษที่มีอยู่คือถ้าใครไม่เคยใช้เครื่องพวกนี้ก็จะงงแล้วภาษาจีนเอาแล้วเรื่องเรื่องเริ่มเรื่องใหญ่แล้วครับ จะกลับมาภาษาอังกฤษได้ไงครับ เดี๋ยวผมลองให้ดูก็ได้นะครับ อ่ะแล้วโหลด default นะครับเขาจะถามว่าโอเคไหมถ้าโอเคปุ๊บ กลายภาษาจีนทันทีนะครับ กด enter ก็โอ้โหเอาแล้วเรื่องใหญ่แล้วทีนี้ เอายังไงดี นะครับ เนี่ยก็จะให้มันก็ให้ setup ที่เป็นภาษาจีนนะครับ อืม อ่า ใส่ผมผมว่าอ่านไม่ออกนะครับ ผมก็มั่วไปก่อนนะครับ เดี๋ยวนะ อ่าจะ อ่าบอก setup เสร็จแล้วกดมั่วไปก่อน อ่ะทีนี้เราจะแก้ปัญหายังไงนะครับ ผมบอกตอนนี้เลยถ้าเกิดใครกดพลาดนะครับ เข้ามาที่ setup เหมือนเดิมนะครับ setup ก่อนนะครับ เมื่อกี้เราเห็นเป็น system นะครับ ในในตัวที่สองจะเป็น language นะครับกดเข้ามาข้างในนะครับ เลือกมาตัวตัว ตัวแรกสุดนะครับ ตัวนี้ อ่า มันก็จะกลายภาษาอังกฤษนะครับจำเอานะครับ โหเนี่ยลำบากคือถ้ากดพลาดนี่ก็เนี่ยเดี๋ยวที่ผมทำให้ดูเนี่ยแหละครับ อ่า โอเค เอาเรามาต่อกันแล้วกันนะครับ อ่า ในโหลด default นะครับ <laughs> ไม่จำเป็นก็อย่าไปกดอะไรมันนะครับ เดี๋ยวจะหน้ามืดตามัวกันนะครับ อัปเกรดนะครับ โดยผ่านดิสหรือผ่าน ยู เอส บี storage นะครับ อ่า ก็เป็นการอัปเกรดเฟิร์มแวร์นะครับ Easy Setup ก็เป็นง่ายๆ ก็คือ Setup แบบเบื้องต้นนะครับ เข้ามาก็จะเป็นแบบนี้ที่เขาถามหน้าจอนะครับ ก็จะถามว่าเป็นอังกฤษอ่า เปิดมาจะเลือก auto สิบหกต่อเก้า full นะครับ ก็จะเป็นเสร็จ auto ง่ายๆนะครับเอามาดูทีละเมนูต่อนะครับ อ่า ใน System นะครับ อ่าแบบบูด้าไม่ได้ใช้ ดี เอ็ม อาร์ ไม่ได้ใช้ต่างที่ของเดิมเขาครับก็ปล่อยไปนะครับ ใน language นะครับ ก็ on screen เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เมนูภาษาอังกฤษไว้ก่อนนะครับ audio ขึ้นซับ ใช้ใช้ภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับ ใน playback นะครับ closed caption ก็ถ้าเกิดมันมีแผ่นที่มีฟังก์ชันที่ closed caption เอาไว้นะครับ บางแผ่นนะครับ ก็เปิด on ไว้ angle mark ก็เปิด on เปิด on P picture in picture mark ก็เปิด on เอาไว้นะครับพอดีบางแผ่นโบราณเก่าๆก่อนมันจะมีแผ่น ดี วี ดี ที่มีฟังก์ชัน picture in picture นะครับ ก็คือมีภาพช่องย่อยๆอยู่ที่มันทำมาให้นะครับอ่า last memory on เอาไว้นะครับ พี วี ซี ส่วนใหญ่เป็นคำสั่งที่อยู่ในเมนูของ วี ซี ดี นะครับ เราไม่ต้องไปเกี่ยวมัน on เราก็ on ไปไม่ต้องสนใจครับ อ่าหมดแล้วใน playback นะครับ ใน security นะครับ ก็จะก็เป็นอ่าตัว parent นะผู้ปกครองจัด rate ของของเด็กผู้ชมนะครับอันนี้พวกนี้มันล็อกเอาไว้ได้ว่าการเด็กเอาแผ่นอ่าที่มี rate มาชมนะครับ เราก็สามารถล็อกได้นะเขาจะเปิดปกติ แต่ว่าถ้าผู้ปกครองจะล็อกก็ล็อกผ่านนู้นได้ครับ password ที่เริ่มต้นครับใช้ศูนย์สี่ตัวนะครับอ่าผมก็ไม่ได้ทำให้ดูนะครับถ้าใครอยากจะลองแต่ว่าส่วนใหญ่เราก็ ไม่ไม่ไม่ได้มายุ่งกับมันนะครับ อ่าใน network นะครับ ก็มีอะไรครับก็ต่ออินเทอร์เน็ตธรรมดานะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่า เพราะว่าเข้าเมนูเครื่องมามันไม่ได้ให้อ่าโฟลเดอร์หรือไอคอนที่เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตไม่ว่าเป็น YouTube หรืออะไรมาเลยนะครับ เป็นแอปพลิเคชันอะไรมาเลย ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาให้อินเทอร์เน็ตมาต่อไว้ทำไมนะครับแต่ฟังก์ชันเสริมอย่างอื่น ผมก็ไม่ได้ลองใช้อินเทอร์เน็ตกับเขาด้วยนะครับ ข้ามไปนะครับ อ่าในหัวข้อที่สองนะครับ เป็น Display Setting นะครับพอเข้ามาหน้าจอทีวีนะครับ เข้ามาปุ๊บมันจะถามให้ตั้งอัตราส่วนทีวีก็สี่หกต่อเก้า Full ก็ได้นะครับ ตั้งจากโรงงานนะครับ Resolution นะครับเป็น auto นะครับอ่าถ้าใครไม่ชอบ auto อยากจะบังคับให้ออกเป็นถ้าทีวีเรารองรับถึง โฟร์ เค ก็ตั้งเป็น โฟร์ เค ได้ เวลาเราเอาแผ่น ดี วี ดี มาเล่นมันก็จะ upscale โผล่มาเป็น โฟร์ เค ได้เลย ซึ่งตอนนี้จริงๆทีวีผมก็เป็น โฟร์ เค ผมก็บังคับออก โฟร์ เค ได้เลยนะครับ กดโอเคครับ ในอ่า Dolby Vision Mode ตั้ง auto ไว้นะครับ ที วี System นะครับ ตัวนี้เขาตั้งเป็น PAL ไว้ซึ่งเป็นระบบที่เมืองจีนเขานะครับ เราก็เปลี่ยนเป็น multi นะครับ คือสามารถเล่นแผ่น PAL ก็ได้แผ่น เอ็น ที เอส ซี ก็ได้ไม่ต้องไปกังวลมันนะครับ อ่าด้านล่าง เอช ดี เอ็ม ไอ Color Space นะครับ ตั้งมาเป็น วาย ซี บี ซี อาร์ สองสองสี่สองสอง นะครับ คุณจะตั้งเป็น อาร์ จี บี เป็น Full ก็ได้ไปลองดูครับ สีมันไม่เท่ากันนะครับ บางทีก็บางดู Full อาร์ จี บี สีอาจจะ เข้มขึ้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่นะครับ ผมก็แต่ผมก็ไม่ได้ทำอะไรมันนะครับไว้เดิมๆนะครับ หัวข้อถัดมาเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่งพันแปดสิบ พี ยี่สิบสี่ เฮิรตซ์นะครับ อันนี้เป็น off เราก็ตั้งเป็น on ไว้ เวลาเราเปิด หนึ่งพันแปดสิบ ก็เป็นฟังก์ชันของ Blu-ray ซึ่ง Blu-ray ก็จะมีการบันทึกมาแบบ ยี่สิบสี่ frame rate ต่อวินาที ซึ่งเป็นอัตราความเร็วของแผ่นฟิล์มจริง ๆ นะครับ ซึ่งมันก็เก่าว่าบันทึกมาเป็นแผ่นฟิล์มนะครับอ่าแล้วก็ใช้อัตราส่วนของความเคลื่อนไหวในโรงตาม original เดิมนะครับ สาม ดี นะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ สาม ดี เป็น auto นะครับ ก็คือถ้าเปิดเอาลองเล่น สาม ดี เครื่องก็จะจับว่าแผ่นเป็น สาม ดี ไหมนะครับหมดแล้วนะครับ Video process นะครับ ก็คือการปรับแต่งภาพนะครับ เป็น adjust นะครับ video adjust ก็มีปรับค่า brightness contrast hue saturation นะครับ อันนี้ก็มันตั้งไว้ตรงกลางนะครับที่ศูนย์นะครับผมก็ไม่ทำอะไรมันนะครับ เพราะงั้นจะงงนะครับถัดมาจะปรับสีแปลกๆอีกนะครับ return ออกมานะครับ เอช ดี ไอ sharpness นะครับ sharpness ก็คือความคมของ เอช ดี ไอ หนึ่ง นะครับเขาบอกเป็น high เป็น mid เป็น low นะครับ เดิมตั้งจากโรงงานมา low คุณจะปรับเป็น middle ก็ได้นะครับ แต่ความแตกต่างก็ไม่ได้ชัดเจนมากเท่าไหร่นะครับ ถ้าชอบเป็น high เป็นอะไร แต่ผมมองว่าถ้า high ไม่ดีเอากลางๆไว้ก่อนครับ ถ้า high บางทีภาพมันมันจะให้ขอบมันคมเกินบางทีภาพกลายเป็นภาพมันแตกหน่อยๆนะครับ อ่า motion video นะครับ video mode นะครับ ก็ใช้เป็น standard นะครับ เป็นเป็นเลือกเลือกเลือกอ่าเป็นค่าที่ตั้งมาสำหรับการอ่าแสดงผลของภาพนะครับ ก็มีvivid เข้มนะครับ เป็น cinema เป็น custom หรือปรับแต่งเองได้นะครับ ก็ลองไปปรับแต่งดูนะครับ Color Adjust นะครับถ้ามีใครเครื่องจับหน้าจอสามารถปรับแต่งสีย่อยเป็น อาร์ จี บี นะครับ แล้วก็สีพวกนี้นะครับ ปรับแต่งได้นะครับ แต่ว่าถ้าถ้าเราไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับพวกนี้ ผมก็ไม่แนะนำหรือไม่มีเครื่องที่จะจับสัญญาณสีจริง ๆ ก็ไม่แนะนำให้ทำนะครับเพราะจะขับมาลำบากนะครับกดแคปชั่นนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับอ่า Attribute ก็เป็น auto นะครับ หัวข้อถัดมานะครับเป็น Audio นะครับอ่า Audio Setting นะครับ Audio เอส พี ดี เอฟ ก็คือเสียงดิจิตอลนะครับ ประกอบด้วยทั้ง Optical แล้วก็ตัวของ Coaxial นะครับ เอส พี ดี เอฟ นะครับ ตั้งจากโรงงานเป็น พี ซี เอ็ม นะครับ ให้เป็น Bitstream นะครับ เราเปลี่ยนเป็น Bitstream นะครับ ทั้งหมดนะครับ ทั้ง เอส พี ดี เอฟ ทั้ง เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับทำให้ Bitstream ทั้งหมดไม่งั้นเดี๋ยวเราจะฟังเสียงทั้งหมดทุกอย่างที่เข้าไปจะกลายเป็น พี ซี เอ็ม ทั้งหมดนะครับ แม้แต่เสียงที่บันทึกมาเป็น Dolby Atmos เป็น ดี เอส จี Master Audio ก็แล้วแต่ ถ้าเราตั้งเป็น พี ซี เอ็ม มันก็จะเป็น พี ซี เอ็ม นะครับ ให้ตั้งเป็น Bitstream ถึงเสียงนี้จะออกมาตามระบบมันนะครับ Down Sampling นะครับ ก็แล้วแต่เราตั้ง ความถี่มันนะครับ จะ sampling ความถี่นะครับ ก็ สี่สิบแปด เค ก็เป็นมาตรฐานของตัวของเสียงในที่เป็น โฟร์ เค อยู่แล้วนะครับ ต่อ Channel นะครับ ถ้าเราจะฟังเพลงจะบังคับเป็นอ่า เก้าสิบหก เค หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เค ถ้าเป็นแผ่นสเปคสูงๆหน่อยก็คุณสามารถปรับได้นะครับ ปรับได้ ดี อาร์ ซี ที่อ่า Dynamic Range Control นะครับเหมือน auto จริงๆไม่ปรับ off ก็ auto ครับ ก็ปรับ auto ไว้ก็ได้นะครับอ่า Speaker Setting นะครับ ก็ไม่ได้ใช้ผมไม่ได้เซตสอง Channel นะครับ ผมต่อตัว เอช ดี เอ็ม ไอ เอานะครับ เอส พี ดี เอฟ Output Config นะครับ ก็ตั้งเป็นซ้ายขวานะครับอ่าเพราะผมก็ไม่ค่อยได้ใช้งานตัวช่องเพราะว่าเสียงที่ได้จากอ่า เอช ดี เอ็ม ไอ จะให้คุณภาพเสียงที่ดีกว่าช่อง Coaxial หรือช่อง Optical นะครับอ่าอ่านี่ก็เป็นเวอร์ชั่นของเฟิร์มแวร์นะครับอ่ะหมดแล้วครับอ่าในหัวข้อ Setup ก็ไม่มีอะไรเยอะก็หลักๆก็คือตัวระบบเสียงนะครับ ที่คุณจะต้องไปทำให้เป็นจาก พี ซี เอ็ม ให้เป็น Bitstream นะครับ ทั้งอ่า เอฟ พี ดี เอฟ ทั้งอ่า เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ส่วนตัวอื่นๆผมให้ระวังก็คือตัว System นะครับ ที่เป็นโหลด Default นะครับ พยายามอย่าไปกดมันนะครับ กลับมาลำบากนะครับ เพราะคนจะตกใจเลยนะครับ โอเค